เสือ
ทำไมอะเป็นอะไรอะเป็นอ่าเป็นอะไรยุ
เสือลายชอบกินพริก
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
ยุยุเป็นอะไรม่อนเป็นอะไร กินพริก ทำไมอะไปแอบกินพริกทำไมอะ เออม่อน มันไม่อะลูกมันอร่อยเหรอ แล้วมันปากเปิกไปอย่างนั้นน่ะ มันเป็นพริกมันมันมันเผ็ดนะหนูไปกินทำไม
เออ เฮ้ย
ดูดิ
อันนี้อันนี้อันนี้พริกอะไรครับ
แอบแอบกินพริก
พริกพริกอะไรครับเนี่ย
กินนั่งกินพริก
เฮ้ยนี่พริกอะไร
พริกเผา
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 เดี๋ยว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 
ฮะ
พริกเผา
เดี๋ยว นั่งก่อนนั่งก่อนพี่ยุให้นั่งก่อน นั่ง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 กินขนมก่อนโอ้โหไปแอบกินพริกก็รู้มันเผ็ดไปนั่งกินทำไมอะลูก หมดเลยปากเจอเจอหมดเลยเอา ไปแอบกินพริกเขาทำไมแล้วเขาจะเอาไป คั่วทำน้ำพริก แอบกินเผ็ด พูดไม่หยุดเลยปุบปับปุบปับ เออ กินพริก
วิ่งมาหาผม
อ๋ออ๋อกินพริกเผ็ดแล้วก็วิ่งไปหา เออวิ่งไปหายุเหรอ
หลังๆจากที่ไป
บอกผมกินพริกครับเอาแล้วกินทำไมอะลูกอร่อยเหรอม่อน
แต่มันตอน
มันไม่อร่อยหรอก
มันเป็นไง นั่ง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 ยุนั่ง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 ก่อนอ่ะอธิบายให้ ให้ป้าย่าฟังนี่ไปกินทำไมอ่ะ
พริกไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้วไปนั่งกินทำไม
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วแล้วไปแล้วเผ็ดแล้ววิ่งไปหาพี่ยุบอกว่าผมกินพริกเออ
มันเผ็ดมากมันเผ็ดโคตรโคตร
เออเลยเผ็ดโคตรโคตร ไม่ไม่รู้ว่าเผ็ดหนูไปกินทำไมอ่ะ
มันเผ็ดแค่ไหน
เอออ๋ออยากรู้มันเผ็ด
โคตรโคตร
อ๋อเผ็ดโคตรโคตร
รู้อยากรู้อยากเห็น
เผ็ดเลยไม่สามารถหักจิกได้
เฮ้ย
เออทำไมอ่ะรู้ว่าเผ็ดโคตรโคตรด้วยนะเออ แล้วจะกินอีกไหม
อะ
จะกินอีกไหม
ไม่กินอีก
ไม่กินอีกเพราะอะไร
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้วไปนับแล้วเราไปกินทำไมก่อนแรกๆอ่ะ
รสชาติมันไม่ดีมันไม่อร่อย
เหรอ
รสชาติไม่ค่อนข้างห่วย
เหรอ
มันห่วยมากๆห่วยเราทาแมชชีนเลย
เออมันห่วยมากๆยุได้ เออได้ยินไหมบอกห่วยมากๆเรารู้ห่วยแล้วไปกินทำไมอ่ะลูก
ผมไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วเข็ดแล้วใช่ไหม
รสชาติห่วย
<laughs> เราก็รู้มันไม่อร่อยอ่ะมันน่ากินทำไมอ่ะลูกรู้ว่าเผ็ดแล้วมาบ่นว่าเผ็ด เออ แหมวิ่งไปหาพี่ยุเลยนะ
อะ
วิ่งไปหาพี่ยุใช่ไหมบอกพี่ยุว่าเผ็ดเหรอนั่งก่อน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 เออนั่งให้หายเผ็ดก่อนพี่ยุเอาขนมมาให้กินแล้ว หายเผ็ด ยกน้ำหน่อยดิ กินขนมปังติดคออีก เราก็รู้อะรสชาติมันห่วยนะบอกรสชาติมันห่วย โอ้โห เขาจะเอาไว้ทำน้ำพริกเนี่ยเขาคั่วใส่ ไอ้ไอ้เขาจะเตรียมรอคั่ว หอมกระเทียมพร้อม หอมมากินด้วยอ้าวมันก็นี่ก็เผ็ดเข้าไปอีกค่ะนี่ โอ้โห ม่อนก็ดูสิลูกมันเป็นพริกเนี่ยม่อนอย่าไปกินเนี่ยเขาจะเอาไว้ คั่ว เออม่อนจะกินอะไรม่อนถามก่อนนะครับรู้ไหมครับ รู้ไหมลูก เออเป็นไงหายเผ็ดหรือยัง หายเผ็ดหรือยังลูก
ยัง
ยังเออ
ยัง
ยังยุบไปเอาขนมปังมาอีกเดี๋ยวบอกยังไม่หายเผ็ดเอาให้มันกินอีกขนมปังอ่ะ เอาขนมปังมากินใหม่ เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งนั่งรอพี่ยุเดี๋ยวพี่เอาขนมปังมาให้ลูกเออนั่งกินให้หายเผ็ดก่อนเร็วสงสารมันเร็วเอาเอาขนมปังมาใหม่ หนูก็รู้มันเผ็ดยังอย่าไปฝืนกินนะรู้ไหมลูก
ถามด้วยว่ามันนึกยังไงมันถึงกิน
เออแล้วเรื่องเนนหนูถึงไปไปกิน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับอยากลองเหรอว่ามันเผ็ดไม่เผ็ดเหรือไง
อย่าลองครับ
อยากลองแล้วรสชาติเป็นไงอ่ะ
อร่อยครับ
อร่อยอ้าวแล้วอร่อยแล้วบ่นเผ็ดทำไม
อร่อยจริงครับ รสชาติ
เอารสชาติอร่อยเหรอ
เออกินบอกห่วยอยู่
เอาลองลองสักเม็ดสิ
เออเอาเอาพี่ยุเอาหนมเอาขนมปังมาให้แล้วอ่ะ เออกินขนมปังแก้เผ็ดก่อนเอา
อร่อยแต่ไม่กล้ากินอีก
จบ
เออ นะอร่อยไหมไม่กินต่ออ่ะถ้าว่าอร่อย แม่มีอะไรให้ขบขันแต่เช้าเลย แล้วว่าเอ๊ะวันนี้มันม่อนมันยืนพูดอะไรคนเดียวมุ้งมังมุ้งบังนะ โอ้โหกินพริกเข้าไปมีอารมณ์เลยเผ็ดเผ็ดมีอาการออกว่าเผ็ด อ่ะกินกินขนมปังมาลูกเออจะได้หายเผ็ดลูกอืม หลังอย่าไปกินนะมันเผ็ดนะ
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินบอกให้กินต่อเอาไหมไม่เอาแล้วว่ะ รู้หมดน่ะ ไปกินทำไม เออ แล้วก็ให้กินอีกเอาไหม ม่อนม่อนมันจะลองอีกไหม นะลูกลองอีกไหมลูก ลองลองดูไหม
ไม่หรอก
ไม่ลองแล้ว
ไม่หรอก
<laughs> เอากินขนมปังไป จะได้หายเผ็ดลูกเออกินขนมปังไป กินขนมปังไป ยูขอน้ำอีกแก้วนึงน้ำมันกินหมดละ เออลินลินน้ำหน่อยดิ ลินน้ำให้หน่อยเอาน้ำอีกแก้วนึง โอ้โหลองของแต่เช้าเลยอยากรู้รสชาติมันเป็นยังไงแม่ อืมกินขนมปังมาดูจะได้หายเผ็ดเออกินไปกินขนมปัง แล้วค่อยกินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบลูกค่อยๆกินค่อยๆค่อยๆเคี้ยวให้หมดปากก่อนหนูค่อยใส่ปากอีกลูกไม่ต้องรีบ <laughs> ลูกขอน้ำอีกแก้วดิ
เดี๋ยวก็ติดคออีกครับ
เดี๋ยวติดคอ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งกินลูก โอ้โห
เก็บแล้วนะ กินอีกไหม
รู้สึกครับ
ไม่เอาแล้วครับ <laughs> จะว่า จะบ้าตายแต่ละคน จะกินอะไรต้องมาถามก่อนรู้ไหมครับเออถามแม่ทานก่อนว่าถ้วยนี้กินได้ไหม เขาวางไว้เด็ดไปแป๊บเดียวมันถึงห้าทีแหมนั่งจกกินใหญ่เลยมันไม่ใช่ขนมนะลูกมันเป็นพริกมันเผ็ด ค่อยๆกินเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ยุเอาน้ำให้ จริงๆอ่ะมันกินเผ็ดมันต้องถอด้วยด้วยพริกอีกรอบนะจะได้หายเผ็ด
มันกินพริกไม่ได้
มันกินพริกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เหรอ อืมใช่มันมันไม่ไม่กินเผ็ดกินเผ็ดไม่ได้กินเผ็ดมันมีอาการทันทีเลย กินเผ็ดแล้วค่อยๆกินลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันจะระบายของมันเลยตอนนี้
เหรอเออก็ยังยืนว่าเอ๊ะวันนี้ม่อนเขาเป็นอะไรแต่เช้ายืนระบาย
มีนมนะไม่มีนม
ว่าเป็นอะไร อ๋อไปกินพริก แล้วยืนพูดยืนระบายไม่จบเลยอันนี้ ค่อยๆกินเออ
ปากแล้วปากก็จะยิงละ
เออ หายยังหายเผ็ดมั้งหรือยัง
ดูอ่ะ ไอ้ยุน้ำลายไหล
อืมเดี๋ยวกินน้ำไป
ไหล เปื้อนเสื้อเต็มเลยนะนะ
เหรออ๋อแล้วเราถึงได้รู้ใช่ไหมมีหลักฐานใช่ไหมถึงรู้ว่ากินพริกใช่ไหม
มันก็นั่งกินอยู่ผมถามมันว่า
รู้ว่าเผ็ดนะเดินไปหาพี่ยุบอกพี่ยุเผ็ดมากเลยกินพริกว่ะ
ม่อนกินอะไร มันบอกว่ากินพริก
เหรอเอ้ยยังรู้จักไปบอกพี่ยุแฮะ อย่าไปลองของลูกเอากินน้ำลูกกินน้ำ
น้ำลายติดเสื้อเต็มไปหมดเลยนะ
เหรอ เออเดี๋ยวเพิ่งไปยืนกินน้ำก่อนอย่าเพิ่งไป เออยืนกินน้ำก่อนนั่งนั่งนี่นั่งตรงนี้
นั่งเลยนั่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายลูกแป๊บเดียวทิ้งทำไมเรา
อะไรตังค์ยังไม่หมดเลยมาขออีกแล้ว
ไปไปไปเอาน้ำไปเอาน้ำใส่ปากเร็วให้ไว
เป็นช่วง
เร็ว
เป็นช่วง
ไม่กินน้ำอ่ะ มอน กินน้ำที่ลูกกินน้ำจะได้หาย กินขนมปังเข้าไปสองรอบ เผ็ดเปียกเอ้ยรอกินพริกเข้าไป ม่อน โอ้โห ตายเถอะ แต่ลี่รู้ตัวนะตัวเองกินพริกนะไปไปไปบอกพี่ยุว่าพี่เอ่อพี่ยุผมกินพริกเผ็ดมากเลยว่ะ <laughs> ยังรู้จักเลยไปเข้าน้ำเข้าน้ำ หนาวไหมลูกหมีลูกหนาวไหมคะ หนาวไหม หนาวไหมหนาวอยากใส่เสื้อเสื้อหนาวที่ลูกเสื้อหนาวมีอ่ะนะที่ ไว้ที่แม่นิ่มอ่ะนะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วได้เวลากินข้าวแล้วเออน้องหมีเก่งมากเลยลูกเก่งจริงๆเลย